K-pop Culture ต้อง TakeKpop สื่อดังอย่าง K-pop Star เกิดความสงสัยว่าลิซ่า Blackpink กำลังคบหาดูใจกันจริงหรือไม่กับเฟเดริกอาร์โนทางด้าน K-pop Star ก็มีการหยิบยกภาพขึ้นมา เป็นภาพที่ลิซ่าอยู่กับครอบครัวอาร์โนซึ่งก็เป็นภาพเก่าที่ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้ว และ K-pop Star ก็เกิดความสงสัยและอยากคาดเดาว่าลิซ่านั้นมีความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องกับเฟเดริกอาร์โนหรือไม่ทางด้าน K-pop Star บอกว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีภาพระหว่างลิซ่าและเฟเดริกอาร์โนอยู่ด้วยกันถูกเปิดเผยขึ้นบ่อยครั้งทำให้เกิดข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์สุดแสนโรแมนติกของลิซ่ากับเฟเดริกอาร์โนซึ่งภาพที่หยิบยกขึ้นมาเป็นภาพเก่าและทางด้าน K-pop Star บอกว่าในภาพนั้นลิซ่าดูมีความสุขและสามารถเข้ากันได้กับทุกคนในโต๊ะอาหารได้อย่างมีชีวิตชีวาและในภาพนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ลิซ่ากับเฟเดริกแต่ยังมีสมาชิกอื่นๆในครอบครัวทั้งพี่ชายพี่สะใภ้เป็นการรวมตัวกันของครอบครัวที่อบอุ่นอย่างยิ่งทำให้ข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขายิ่งเข้มข้นมากยิ่งขึ้นทั้งลิซ่าและเฟเดริกอาร์โดต่างก็ไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นใดๆเกี่ยวกับข่าวลือหรือความสัมพันธ์นี้อย่างไรก็ตามทางด้าน K-pop Star กล่าวว่ารู้สึกตื่นเต้นที่เห็นแฟนๆชาวเน็ตต่างชอบพอและมีความสุขที่ได้เห็นทั้งคู่คบหาดูใจกันไม่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นแบบโรแมนติกหรือจะเป็นเพียงแบบมิตรภาพที่แน่นแฟ้นแฟนๆก็ต่างออกมาแสดงความเห็นซึ่งตรงนี้ทางด้าน K-pop Star บอกว่าแม้ว่าทั้งคู่จะยังคงนิ่งเงียบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาแต่การปรากฏตัวในสถานะร่วมกันมากขึ้นก็ยังคงสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆได้อยู่ทุกครั้งโดยตรงส่วนนี้จะเป็นความเห็นของ netizen เกาหลีนะครับ ความเห็นแรกเขาบอกว่าลิซ่าดูมีความสุขและสบายใจมากกับเฟเดริกและครอบครัวของเขาเห็นแล้วอบอุ่นหัวใจจริงๆคอมเมนต์ที่สองครับลิซ่ามีความสุขมากที่ได้อยู่ข้างๆลูกชายคนที่สามของ แอล วี และก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์อีกมากมายมีทั้งคนที่รู้สึกว่าอิจฉาชีวิตของพวกเขาบางคนก็บอกว่าพวกเขาดูเหมือนคู่รักที่น่ารักจริงๆบางคนก็ยังบอกอีกว่าการเดินทางของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยความประหลาดใจเสมอและบางคนก็ยังบอกว่าเพียงได้มองดูพวกเขาก็รู้สึกมีความสุขแล้วอย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ยังไม่มีข่าวใดๆออกมา confirm หรือยืนยันว่าทั้งคู่มีการคบหากันจริงๆแต่หลายๆคนก็พอเดาจากบริบทที่เกิดขึ้นว่าทั้งคู่น่าจะมีการคบหากันอยู่ซึ่งเราก็ต้องรอในอนาคตเมื่อทั้งคู่พร้อมจะออกมาพูดเรื่องนี้เราก็พร้อมจะยินดีไปด้วยซึ่งแน่นอนว่าการออกมาพูดก็เป็นเรื่องที่ยากเช่นกันเพราะแต่ละคนต่างก็มีหน้าที่การงานที่มีความสำคัญซึ่งอาจจะกระทบต่อแฟนๆหรือธุรกิจเราไม่อาจทราบได้เพราะจริงๆแล้วมันคือเรื่องของเบื้องหลังเบื้องลึกซึ่งต้องมีการพูดคุยกันหลายฝ่ายกว่าจะเกิดข้อสรุปที่สามารถออกมาพูดได้อย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามหากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ทางด้าน TakeKpop ต้องขอตัวลาไปก่อน K-pop Culture ต้อง TakeKpop